โลโลโลดังวะนี่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าอย่าเข้าใจผิดตอนนี้กำลังอยู่ในเรื่องของวรรณกรรมวรรณคดีไทยอยู่ได้เลยนี่
เอา แล้วก็อยู่ในเรื่องไปเลยล่ะ
แล้วเป็นไผ่อ่ะ
พี่เสื้อสมุทรเด้
โอ้ย
มันคนละเรื่องบ่
คนละเลียงกันเนี่ยเนี่ย
นี่เขาจะเป่าปีนี่เขาจะเป่าปี
เออ
แล้วก็จะโหยหวนบัดนี้
เออเออเอาหยองเป่าปีด้วยหยองเออเป่าปีบาทเออเอาเป่าปีบาทน้องจะออกมาป่ะ
ทาเป่าทำทาเป่า เป่าปีนะจันเฮ้ยว้าวว้าวชุบเท้าเอ้า
เออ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 
บักบาด
เราหาปีอยู่เออยังหาปีอยู่เออ
บ่ให้ความรวมบ่ให้ความร่วมมือร่วมอย่างโอ้ย
ขอเสียงมอนิเตอร์ไม่เจซีนะครับ
กูปวดแขวแค่แม่ได้เนาะ
เอาหยองพ่อปอปอปีเด้อเออเออเอาเออเออเออโอ้โอ้โอ้ปื๊ด
โลโลโล มันดังวะนี่
เครื่องไว้ปะเนี่ย
อย่าเล่นเพลงนี้ กูคิดฮอดพอ
บักทันดาน
โอ้ยเนาะ
เมื่อเล่นปีผู้ไทยหาพอไหมอย่าง
การต้อนรับต้าวหยองยุคอนเดชและน้องแอนอรดี กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
สังทองล่องใจรจนาครับ โอ้ยขนลุก
สวัสดีค่ะ
มางามแท้ลานางฟ้ากะบอทอมีแฟนแล้วบอ นอนองรจนา
อย่ามาปากหวานน้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ
มีแล้วอายกะบอว่า
มีแล้วก็บ่ว่า
ปะมาอายกะสิเอา
ว้าวจังสีดูถูกศักดิ์ศรีน้องเกินไป ถึงสามีสิผู้ให้งอปลาบาใบก็ใจเดียวนะ
อายตั้งรอมีพร้อมสับทรัพย์สินเงินตา
ต่อให้อายเป็นเทวดาก็สิหักผัวน้องคนเดียว
งอป่าบ้าใบยังไงจะมาสู่อาย
แพ้เพียงร่างกายหัวใจไม่แพ้หรอกนะ
อายก็ฮักจริง
ไปหาคนอื่นดีกว่า
พูดมากปั๊มดีไหมล่ะ
ก็ลองมาถ้าพี่อยากตาย
ผู้หญิงอะไร
เอาอีหลีตัวนี้ไหม
ปากลายเหมือนนางเสือดาว
ถ้าคืนมาทำมือยาว นางเสือดาวจะกัดให้ดู
คู่หรือ
ไม่คู ลองดูถ้าพี่อยากรู้
หอมหน่อย
จะต่อยให้ดู ผู้ชายเจ้าชู้หัวงูไป เลย
ไปอยู่กับอ้ายสา
แต่ยังบอกว่ามีผัวแล้วมีผัวแล้ว
ป๋ามันทีมซ้ำซ้ำมักงอป้าบ้าใบอ่ะ
ให้ป้าผัวเลยสั่งบอก
แม่น
ป้าเด็ดจังไหนเนาะรจนาน่ะหักเดียวใจเดียว ป้าบ่ได้ดอก มีแต่ทันนั่นล่ะลงไปจากเฮือนของรจนาซะไป
งอป่าบ้าใบยังไงจะมาสู่อาย
แพ้เพียงร่างกายหัวใจไม่แพ้หรอกนะ
อายก็ฮักจริง
ไปหาคนอื่นดีกว่า
พูดมากปั๊มดีไหมล่ะ
ก็ลองมาถ้าพี่อยากตายโอ๊ย
กระเทยอะไร
ฮะ
ปากลายมันนางเสือดาว
ถ้าคืนมาทำมือยาว นางเสือดาวจะกัดให้ดู
คู่หรือ
ไม่คู่ ลองดูถ้าพี่อยากรู้
หอมหน่อย
จะต่อยให้ดู ผู้ชายเจ้าชู้ หัวงูไป เลย
คือว่าเป็นตายานแท้
เอา ก็ยังบอกว่าอย่ามาไก่อย่ามาไก่กับมิตรสีเงือบเขามาเว้ย
ก็อยากได้คนงามๆมาอยู่น้ำเน้าะ
เว ย สัน สันยัน <laughs> ปาด ว่าแม่นรจนาสิมีใจจักหน่อยเราบอกคือยิ้มหวานแท้
ตอนรับน้องแอนอรดีพร้อมด้วยน้องต้าวหยองครับสวัสดีน้องแอนครับ
ผู้หญิงอะไร
โอ้ย
ดากลายเหมือนหอยปังกา
โอ้ย
เขาบ่ลองวางสั้นนิดหน่อยเนี่ย
เตี๋ย
ให้เกียรติแน่ต้นฉบับเจ้าของเพลงเขามา
ละ
โอ้
ครับ
ไอ้ก็ได้ยินตัวว่า กระเทยอะไรที่ว่าหัน ผู้หญิงผู้หญิง
แปลงแล้วแปลงแล้ว
บัก
น้องแอน
บักอันนี้เหรียญน้ำหางเครื่องไหลจนลึงเลยนี่กูว่า
บ้านน้องแอนจนว่าสั้นเลยบางใดนั่น
โอ้ตกใจแห้งเลยค่ะคำนั้นฮะก็เลยว่าฮะ
เออ อันนั้นกับเบิ้งจากของเด้
วางไหน
เอากูคือเหตุโดดแล้วคือจำได้อยู่ว่า
อาก่อนอื่นให้น้องแอนพร้อมด้วยน้องต้าวหยองทักทายพี่น้องทั้งบ้านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะแอนอรดีเพชรบ้านแพงค่ะกราบสวัสดีพี่น้องอของแฟนคลับแฟนเพลงชาวระเบียบวาทะศิลป์สุขุสุคนแล้วก็รวมไปถึงแฟนคลับแฟนเพลงของศิลปินทุกๆท่าน
ครับ ครับ
แล้วก็บ้านต้าวหยองด้วยนะคะที่
ครับ
เขามารับชมในมือนี้ได้ยินว่า
ครับ
เขาเลื่อนมาหลายรอบแล้วเนาะสำหรับอีพีนี้นะคะ
แมนครับ ครับ
ก็ขอเถอะขอสักทีเถอะนะคะแอนอรดีกับทามือนี้ค่ะพี่น้อง
ครับ แอนลาไอรู้ได้ยีหลาสั้นอยู่ได้เนี่ย
ค่ะ สั้นแล้วเนาะ
กระเทยอะไรวะเนี่ยแล้วสั้นอยู่ในแบบตกใจ
เอิมค่ะที่แรกที่แรกก็เขินๆอยู่แต่ว่าพอเฮ้อคำนั้นมาสั้นเลยแต่ว่าว่าเป็นหยังน้องยิ้มหายหายอภัยได้อยู่
บด โอ
แม่นไผ้บอกไผแต่งมึงเบาด้วยนี่ทำจังสิ
ย
บ่มีไผหรอกครับแม่ซี
เออ
ป้าด
หลวงมาเยซี
แม่ซีแต่งให้เบา
แมนครับ
โอ้แนวดีๆไม่เคยจำจากแม่เลยเนาะมึงเนาะ
ครับ <laughs> เอาลาหยองทักทายพี่น้องทั้งบ้านในโลก
ครับสวัสดีพี่น้องทั้งบ้านนะครับผมกะสวัสดี เอฟ ซี ของพี่แอนอรดีด้วยนะครับผม
ค่ะ มีสองคนอยู่ในกลุ่ม
เอา
เฮ้ยบอกขึ้นเนาะ ครับอ่ะต่อละต่อต่อต่อ
ต่อจากไหนน้อง <laughs> ว่าแม่งไปว่าเปลี่ยนอยู่
คือจังซี่เราพี่น้อง
หนูขอโทษ
คือตื่นเต้น
เออเออตื่นเต้น
เออ
อ่าตะกี้นี่ลองใส่ตั้งแต่มูน้ำอายน้ำเอื้อยอยู่ในวง
อืม
ครับ
บ่คิดว่าสิมีโอกาสได้ลองใส่อ่าศิลปินที่ไปหลายหม่องหลายบอน
ครับ
อ๋อ เจซี่บอก
เดี๋ยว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 อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอ่ะอาจารย์ตัดภาพก็ได้เอาไม้ลบออกเอาไม้ลบออกอย่าเฝ้าออกมาช่วงนี้แอนอรดีมากครับเป็นช่วง
แอนโอ้ ปาน
คนสวยคนงามอย่าเฝ้าเด้อครับอย่าเฝ้ามา
ให้เบาซะเด้อ กูง่วงลาดคนหัวกูลุกวืบ
มึงเข้าใจว่าไผ่
ป้า
แม่
ว่าเมียอีหลีได้มาหัน
เออผู้ใดอ่ะ
กูว่ามันนี่ยังไก่มาสันเนี่ย
โลโลโล
เออ
ดังวะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าอย่าเข้าใจผิดตอนนี้กำลังอยู่ในเรื่องของวรรณกรรมวรรณคดีไทยอยู่ได้เลยนี่
เอาแล้วก็อยู่ในเรื่องไปไหนล่ะ
แล้วเป็นไผ่อ่ะ
พี่เสื้อสมุทรเด้
โอ้ย
มันคนละเรื่องบ่
คนละเลียงกันเนี่ยนะเนี่ย
นี่เขาจะเป่าปีนี่เขาจะเป่าปี
เออ
แล้วก็จะโหยหวนบัดนี้
เออเออเอาหยองเป่าปีด้วยหยองเออเป่าปีบาทเออเอาเป่าปีบาทเนื้อจะออกมาป่ะ
ทาเป่าทำทาเป่า เป่าปีนะจันเฮ้ยเอ้าว้าวชิบะเท้าเอ้า
เออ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 
บักบาด
เราหาปีอยู่เออยังหาปีอยู่เออ
บ่ให้ความรวมบ่ให้ความร่วมมือร่วมอย่างโอ้ย
ขอเสียงมอนิเตอร์ไม่เจซีนะครับ
กูปวดแขวแค่แม่ได้เนาะ
เอาหยองพร้อมปอปอปีเด้อเออเออเอาเออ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 ปื๊ด
โลโลโล มันดังวะดิ
เครื่องไว้ปะเนี่ย
อย่าเล่นเพลงนี้ กูคิดฮอดพอ
บักทันดาน
โอ้ยเนาะ
เมื่อเล่นปีผู้ไทยหาพอไหมยัง
เอาเจซี่ใหญ่พงอีโรตี เออ
ตอนนี้น้ำจากคุณเริ่มหลายขึ้น
โอ้ยมันเป็นเจซี่ออกมาทีแรกอ่ะ พ่อใหญ่นั่นตัวนั้นเป็น
เจสี่แสงทองฟินแลนด์ซานเล้า
โอ
ผู้ผู้ใดก่อน
้
บันเทิงศิลป์
น้องแอน คือไผ่ก่อน
ขวัญใจแฟนๆระเบียบวาทศิลป์ศิลปินภูไทยล่าสุด
เออพ่อใหญ่อย่างก่อนน้องแอนยูสินเป็นผู้ไทยเนาะคุณนายอย่างก่อนที่เราเรียนตลกกันไหม
พ่อยี่เชิดบ่
เออคนละคนคนละคนละเออคือกันนี่แหละเนาะ
บ่แม่นพ่อยี่เชิดเบิ่งดีๆ
ผู้ใดอ่ะ
ตลกอยู่นั่นอยู่
ผู้ใดเนาะเดี๋ยวเนาะ
โยโกโยโก ไม่เชื่อดูแม่
ไม่บ่ดัง บ่ดังแล้ว
หยอง
โอ้ยจะบอกกูหายที่ยี่นั่นถอ
หยองถามข้าวเมียตัวนี่ละ เออ
แม่ไปอยู่หลืบได้แม่
เออ
คำแสลงเลยลืม
น้องเป็นคนตรงๆ
ตรงตรงเงี้ยนะแอน
ค่ะ
แม่นอนเพิ่งตื่น
โอ้
ชุดนอนเห็นไหมนี่
โอ้ย
กะจีเห็นตัวแม่มีตาอยู่แม่
เออ
หยอง มึงถามแม่มึงให้เย่แน่
บอก
ว่ายังครับ
แม่มว่ามันกินผัดหมีทั้งหลังอยู่ว่าเหมือดติ
ไปยังอ่ะ หมอหนึ่งเด้
บักหลาไม่อยากกินลาบเป็ดตี
เป็ดอยู่ใส
นี่ดิ ผู้ใดนี่
น้องแอนอร
เป็ด
ฮะ
ดีนี่นะน้องแอนอรดีอ่ะ
แอนอรดีค่ะ
อุ้ยบาเป็นเอรับเผาห้าแดงมึงเอ้ย
คนละคนคนละคนคนละคน
เออ ละ
บาเป็นใจเผา
เผาใส
ลำเผาตะลุวันแหม
แอน
อยู่หอดเตยล่าบ่เนาะ
แอนอรดีโตเป็นๆได้นี่
อ๋อ ค่ะเสียงเสียงจริงค่ะ
โอ้สวัสดีครับป้าแอน
ค่ะ
เอาคือเอิญเพิ่นป้า
เอ้าน้องมันกับกูเมากันเนาะ
คุยสีปากเอาเด้ ปัดเธอ อีพี่มาหันกูไปอยู่เฮียนเขาจากสี่มือหามือพุ่นตัว
ไปยังอ่ะ เออ
อยู่เปียงอยู่ลางถวย
คือโห
บวยกูนี่สี่ยาทิพย์
ไปออกรายการน้ำเพลิน
ออกรายการยัง
เลี้ยงดีดี
รายการยังเลยเนี่ย
ที่
ฮะ
รายการยัง
แอนไม่ดีแอนอรดี
โอ้
บอกผิด
เอาน้องแอนมีรายการด้วยติล่ะ
อ่ามีอีพีแรกและอีพีสุดท้ายค่ะ
โอ้
เอา
แมนค่ะ
เอาพ่อพี่ต่ออีกยุติ
บ่
อันอันยังไม่รู้ค่ะฮะ
บ่คิดเฮ็ดไม่อีกแน่บ่ค่ะ
เออ
อันฟังไอเด้อหัวหน้าแอนครับจังใดก็ได้
ค่ะโอ้ยอย่าบอก เอาอันรู้สึกว่า ขอเฮ็ดอีพีเดียวสักค่ะ นอกนั้นการอาศัยมูกันแล้วกันเนาะบอนะคะยังรับเชิญได้อยู่นะคะ
ภาษาขาดทุนสี่หาแสนหนึ่งกับจม
โอ้ย เอาเอาจังซี่ซะก้อนที่โซกันในเบรกต่อไปเจซี
ค่ะ
มีผลงานเพลงหนึ่งนะครับมณีเสนน้องหยองล่องเกี่ยวผ้าพี่แอนไปเที่ยวเมืองเล่าไต่จากหน่อย
ไปน้ำผมมาแม่
เออ
กูว่าไปเร็ว
ทางอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี
ผมสิพาไปเก็บเห็ดแม่
อย่าง
ผมสิพาไปเก็บเห็ด
เออเป็นกำลังใจให้ลูกให้เต้าแน่
มึงอย่าตลกหลายกูสิตาย
<laughs>
โอ้
อ่ะ
ฝนตกที่น้ำกูหน่อยสิกู
ช่วงนี้มอบความสุขกับพี่น้องครับมอบหน้าที่กับน้องต้าวหยองพร้อมด้วยน้องแอนอรดีนะครับ